เท่ง เถิดเทิงเคลียร์ดราม่าส้มเช้ง แจงความสัมพันธ์พี่น้องมีปัญหา กลายเป็นดราม่าขึ้นมาทันที เมื่อทางด้านส้มเช้ง สามช่า ได้ทำคลิปเผยแพร่ผ่านทางช่อง ยูทูบ แจ้งเหตุไม่ได้ไปร่วมงานบวชของโหงวเฮ้งลูกชายของเท่ง เถิดเทิง เพราะไม่ได้รับคำเชิญ ในขณะที่ทางด้านโหงวเฮ้งบอกว่าเราทำใบมาเป็นแบบไฟล์ เราไม่ได้ทำใบเป็นแบบปั๊มออกมา และไม่ได้เดินไปแจกด้วยตัวเอง ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะไม่เห็น เขาเห็น แต่เขาอาจจะอยากให้ไปเชิญด้วยตัวเองหรือเปล่า สุดท้ายทั้งคู่ยืนยันว่าไม่ได้ทะเลาะอะไรกัน ล่าสุดเท่ง เถิดเทิงก็ได้เคลียร์ดราม่าข้างต้นผ่านทางสื่อว่ามีข่าวหรอ ข่าวอะไร บอกตรงๆว่าผมไม่เคยดูอะไรทั้งสิ้นเลย ชีวิตจริงผมมือถือยังไม่พก หยิบมือถือทีเมื่อมีคนโทรมา หรือเรามีธุระปะปังโทรหาเขาแต่ส่วนมากหยิบมือถือมากดบลูทูธฟังเพลงที่บ้านสวน เพราะฉะนั้นข่าวอะไรนี้ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย สำหรับความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้อง ยืนยันความสัมพันธ์กับส้มเช้งก็พี่น้องกันนะไม่มีอะไรหรอก เอาเป็นว่ารอให้ผมรู้ข่าวก่อนดีกว่า ค่อยมาว่ากัน ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com